สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Medieval Dynasty นะครับใน EP ที่ 22 แล้วนะครับ <laughs> เดินทางกันมาก็ไกลพอสมควรแล้วนะ จาก EP 21 นะครับ EP ที่แล้วนะ ความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราได้เล่าถึงเรื่องที่เซอร์เดวานบอกเรานะครับ ข่าวคราวการเสียชีวิตของครอบครัวเซอร์มิลูกอตนะ ตอนนี้เวลาผ่านมาได้ประมาณหลายวันแล้วนะครับ ผมก็ทำการสร้างบ้านใหม่นะ ผมทำการย้ายบ้านมาเรียบร้อยแล้ว จากตรงเดิมเนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณบ้านที่ผมเคยอยู่ตอนแรกอยู่แถวๆนี้นะครับ หลังนี้เนี่ยหลังเนี้ยนี่เลยหลังแรก ผมก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะชวนคนเข้ามาอยู่ใหม่นะครับ ให้เขาเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่เลย แล้วก็บ้านตรงนี้นะครับ เป็นบ้านที่ผมย้ายมาอยู่ใหม่นะครับทำการสร้างนะ แล้วก็มีหลืบม้าตรงนี้หน่อยหนึ่งเอาม้ามาจอดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มเติมนะ นี่ยังมีคนมานั่งเล่นอยู่เลยนะตรงนี้ ผมก็ทำเป็นที่นั่งนะครับ ใต้ชายคาตรงนี้ เดี๋ยวว่าจะทำไฟด้วยนะ สวัสดีแม่นาง น่าจะอยู่บ้านแถวๆโซนนี้นะครับสองหลังนี้แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่บ้านหลังไหน เดี๋ยวต้องทำโคมไฟเพิ่มนะเพราะมันมืดเกิน มองไม่ค่อยเห็นนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนอน ภรรยามาหรือยัง ภรรยายังไม่กลับมาเลย น่าจะอยู่ที่โรงเตี๊ยมนะครับ น่าจะยังอยู่ที่โรงเตี๊ยมอยู่ แต่ลูกเนี่ยลูกสาวกลับมานอนแล้วนะทิวบาด้าโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนนะครับ ข้ามวันดีกว่า สามารถข้ามฤดูกาลได้นะครับ ตอนนี้ แต่ว่าผมยังไม่ข้ามฤดูกาล ผมว่าผมจะไปส่ง quest ก่อน โอเค ตื่นเช้ามา ลูกยังไม่ตื่นนะครับ เด็กจะนอนตื่นสายหน่อยนึงนะ แต่ผู้ใหญ่จะตื่นก่อนครับ เราลองไปส่ง quest ใหม่ดูครับว่าได้ไหม ฤดูกาลถัดไปก็จะเป็นฤดู หนาวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บนึงว่าตอนนี้เนี่ยบ้านของผมมีหลังไหนที่ว่างๆอยู่บ้างนะครับ มีหลังนี้อยู่ชุมชนแรก ตรงนี้นะ สังเกตได้ตรงนี้นะครับ ว่างอยู่ก็คือชวนหญิงหนึ่งชายหนึ่งได้ มีหลังไหนอีก หลังนี้อยู่2คนอยู่แล้ว ก็เท่ากับว่าว่างหนึ่งหลังนะครับ บ้านว่างหนึ่งหลังตอนนี้ บ้านของเราก็ว่างนะ บ้านเก่าอ่ะ ใช่ บ้านเก่าของเราก็ว่างอีกหลังหนึ่ง ก็เท่ากับว่าชวนหญิง2ชาย2เข้าไปอยู่ได้นะครับ ในหมู่บ้าน แล้วก็เช็คอย่างอื่น การสกัดกระท่อมสมุนไพรทรัพยากร
How do you do?
นี่ไง อ๋อ พอกดข้ามวันมาปุ๊บส่งได้เลย ตอนแรกมันจะเป็นเมนูครับ เมนูแบบว่าเหมือนกับแบบเราคุยกับแม่ค้าพ่อค้าทั่วไป โอเค เรียบร้อย ได้เป็นรางวัลชื่อเสียงของวงตระกูลมาตอนนี้เนี่ย ชื่อเสียงวงตระกูลผม 47,000 แล้วนะครับ นี่ไม่มีนะ แต่ภาษีต้องจ่ายใน 7,000 กว่าบาท แล้วก็สิ่งก่อสร้างตอนนี้ผมสามารถปลดล็อกได้ไปถึง 140 แล้วนะครับ วิธีที่ผมทำก็คือนี่ครับ เข้าไปปรับแต่งเกมครับ แล้วก็สิ่งก่อสร้างขีดจำกัด ตรงนี้ผมปรับเป็น 200 เต็มเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าที่ผมเคยเข้าไปดูข้อมูลในกลุ่ม Medieval Dynasty Thailand นะครับ เขาบอกว่าถ้าอยากจะให้สิ่งก่อสร้างเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือต้องลง mod นะ mod มันจะทำให้ถึงแบบ 500อะครับ500 สิ่งก่อสร้าง สามารถสร้างได้ 500 อย่างเลยนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ที่ผมตั้งค่าไว้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พวก EXP ผมก็จะปรับให้เยอะหน่อยครับ เพราะว่าเล่นคนเดียวนะ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ มันก็จะ เวลา craft เวลา EXP ขึ้นก็ให้มันไวหน่อยนึง เพราะเล่นคนเดียวเราไม่มีคนช่วยนะ ก็ต้องพึ่งอาศัยการปรับแต่งเกมหน่อย แต่ถึงแม้ว่าผมจะปรับเป็น 500 ก็จริง แต่กว่าจะเล่นมาถึงขนาดนี้ได้ก็โอ้โหนานมากครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 22 แล้ว เล่นมาไกลจริงๆ เดี๋ยวคนเอาไว้ก่อนดีกว่า ชวนเป็นหนึ่งคนก่อน เรายังไม่รู้ว่าเราจะสร้างอะไรเพิ่มนะ แต่ผมมี plan อยู่ในหัวนะว่าอาจจะสร้างแบบพวกเป็นโรงครัวหรือว่าเป็นเวิร์กช็อป ไม่ใช่เวิร์กช็อปสิ โรงตีเหล็กเพิ่มนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอะไรยังไงดี ดูพื้นที่ก่อน ตอนนี้เนี่ย quest หลักก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอเป็น ฤดูกาลถัดไปนะครับ เราถึงจะ ดำเนินต่อได้ งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปหาจุดสร้างดีกว่า ตอนนี้คนน่าจะไปทำงานกันหมดแล้ว เวลานี้ ไปตามจุดต่างๆของแต่ละคนนะครับ ก็ต่างคนต่างทำงานนะครับ ตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคนงานดีกว่า ระหว่างก่อนที่จะนอนข้ามฤดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาคนงาน เมื่อสักครู่นี้ไปหาที่เมืองเพสโตเวียก็ยังไม่มีใครที่มี skill ถูกใจนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาคนที่มี skill สกัดเพิ่มนะ ก็1คน2คน3คนนะครับ ต้องหา3คน แต่เดี๋ยวต้องเช็คบ้านก่อน บ้านตอนนี้ก็คือผู้หญิงหนึ่งนะครับ ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่ง ผู้หญิงสอง ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งนะครับ ที่มี skill สกัดดีๆโอเคเราไปหากันเลย งั้นเดี๋ยวลองไปหาที่เมืองด้านหลัง เราไปที่เมืองสคากี้กัน ไปครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปที่เมืองสคากี้เลย โอเคครับ ผมเดินทางมาถึงสคากี้แล้วนะครับ ผมจะมาตรงจุดที่เป็นแคมป์คนว่างงาน หญิง2ชาย1นะ ที่เราต้องการ แล้วก็หาดูที่ มี skill สกัดดีๆนะครับ มา ดูเลย
Travelers of this realm are drawn
ตรงนี้มีหญิงทั้งหมด 3 คนชาย2นะครับ เดี๋ยวเช็คคนนี้ก่อน
myself included.
อารุน่านะครับ skill สกัดไม่ดีเลย สกัด1เท่านั้น skill สกัดคือ skill ที่อยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ ที่เป็นรูป อีเตอร์นะครับ อีเตอร์ขุดหินอะซ้ายสุดอันนี้เขามีแค่1คนนี้ล่ะ พาโกสลาวา คนนี้ได้นะครับ1คนอายุ30ปี เราต้องการหญิง2ชาย1นะคนนี้ล่ะ เอ้านี่คนนี้ก็ได้ครับ สกัด
Do one thing for the king,
มี skill สกัดกับ skill ผลิตดีนะ
and the herald will never let you be.
ครับ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่อ เวเลเบิล เวเลบอล คนนี้ล่ะ นีโดมิรา สกัดไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่า skill การตลาดดี
Only women
ผม plan ไว้ว่าอาจจะมีการทำตลาดเพิ่มขึ้นนะครับ 2คนนี้แน่นอนแล้ว 2คนนี้นะ มาลุ้นคนนี้ คนนี้ก็ skill กลางๆครับ งั้นก็เท่ากับว่า ชวนคนนี้ได้ ผมต้องการหญิง2ชาย1นะ งั้นโอเค คนนี้ชวนเลย
Hello there.
โอเค เรียบร้อยนะครับ คนนี้ โอเค พาโคสลาว่า แล้วก็เดี๋ยว assign เลย หลังนี้ หรือจะให้อยู่หลังนี้ดี ดูก่อนว่าคนนี้เท่าไหร่ 29 อ่ะ หรือว่าให้อยู่หลังนี้ดีกว่านะครับ อายุไล่เลี่ยกัน ก็มีโอกาสที่จะเป็นแฟนกัน คบหากันเป็นสามีภรรยากัน มีลูกกันได้นะครับ ให้อยู่หลังนี้ดีกว่า โอเค เรียบร้อย ไป เราไปเฟ้นหาสมาชิกคนอื่นต่อนะครับ หญิงไปแล้ว ชายไปแล้ว ก็จะเหลือหญิงอีก1คนนะครับ งั้นเดี๋ยวไปดูเมืองไหนดีล่ะ เราไปออสโตรยาก็ได้นะ มาถึงแล้วครับ โอเค เราอยู่ตรงเมืองออสโตรยาแล้วนะ แล้วก็ตรงจุดแคมป์คนว่างงานจะอยู่ด้านข้างตรงริมน้ำนะครับ เดี๋ยวควบมาไป นี่อยู่ตรงนี้ นี่ไง ลงนี่เลย สวัสดีครับทุกท่านก็ต้องหาหญิงเพิ่มอีกคนนึงนะ ขอเช็คเพื่อความแน่ใจ งานสกัด โอเคเจอเลยคนนี้ อายุ 19 ปี ไล่เลี่ยกับคนที่อยู่บ้านด้วยครับอายุ 20 คนนี้ล่ะสกัด 1 สกัด
Oh, sitting. My favorite activity.
2 คนนี้สกัด 3 อ่ะ ผมต้องการคนที่ มี skill สกัดนะครับ
How can I help you?
ไปจ้ะ รอเรลลี่ อ่านชื่อถูกป่ะไม่รู้ ไปครับ ยินดีต้อนรับ แล้วก็ assign เขาเลย เราได้คนตามที่ต้องการแล้วแต่เอาจริงๆเราไปนอนที่ชุมชนที่2ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเรานอนข้ามฤดูกาลเนี่ย พอมันเปลี่ยนฤดูกาลใหม่ มันจะ spawn ให้เราที่บ้านของเราเลยครับ ถือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งโอเค ให้เรามาหานอนตรงนี้ก็ได้ โอเค นี้ก็ประชากรเขาก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับ ฤดูหนาวกำลังมาถึงใช่เลย ข้าขออาศัยนอนก่อนนะ สักหลังหนึ่ง หลังนี้แล้วกัน ข้าขอมานอนเตียงนี้ ข้ามเลย ฤดูกาล
The village is slowly developing.
หมู่บ้านกำลังพัฒนาไปอย่างช้าๆ เปลี่ยนฤดูครับผม ฤดูหนาวแล้ว ฤดูที่ผมชอบเลยนะ ผมชอบแบบสีขาวๆของหิมะนะครับ มันสวยดี เอาละสมุดบันทึกการเกิดครับ บุตรชายเกิดมา2คนนะครับ มีเด็กเพิ่มขึ้นมา2คนแล้วตอนนี้ แล้วก็คาดหวังก็คือเป็นแฟนกันคบหากันนะครับ คบหากันเป็นแฟนกัน ได้3คู่เลย แล้วก็การเกิดของสัตว์นะครับ ลูกวัวเกิด ลูกหมูไก่นะครับ แล้วก็การตายแม่ไก่ตายนะ อายุ5ปี ไม่มีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ นี่ฮะ มันก็จะ spawn ที่บ้านเราเลย พอข้ามฤดูกาลนะครับ ก็คือเหมือนเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติแบบเราไปอยู่ไกลบ้าน ขออนุญาตไปคุยกับตัวแทนกษัตริย์หน่อย เผื่อเขามีภารกิจอะไรให้เราทำเพิ่มเติมนะครับ ตัวแทนกษัตริย์จะอยู่ที่โรงเตี๊ยมนะ อย่างฤดูกาลที่แล้วนะครับ เขาก็อยู่ที่โรงเตี๊ยมของหมู่บ้านผม แต่ครั้งนี้เนี่ยมาโรงเตี๊ยมหมู่บ้าน เพสเวียนะครับ โอเค คุยกันหน่อย โอเค รับเลยครับ พระราชาทรงปรารถนาสิ่งใด พระองค์ทรงมองหาช่างตีเกราะที่เก่งที่สุดในอาณาจักร เนื่องจากพระองค์ทรงมีน้ำใจและต้องการแสดงความขอบคุณต่อนักรบที่เก่งที่สุด ของพระองค์สำหรับการเสียสละของพวกเขา และมอบชุดเกราะชั้นยอดให้แก่พวกเขานะครับ มันจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งผมต้องรับแน่นอน เพราะว่าอยากจะมีชื่อหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้ เป็นเกียรติมากครับ วิเศษ ข้าจะรอการจัดส่งของเจ้า ถ้าเจ้าไม่อยากแบกทุกอย่างตรงนี้ จำไว้ว่าเจ้าสามารถทิ้งมันไว้ในที่เก็บของเจ้าได้ โดยที่เจ้าเก็บมันไว้ และบอกข้า ข้าจะได้เก็บรวบรวมมันในภายหลัง ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาของที่เขาขอนะครับ มาส่งให้เขาที่นี่ก็ได้ เราสามารถที่จะคราฟแล้วก็เก็บไว้ที่คลังทรัพยากรของเราได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่เคยเหมือนกันว่าให้เขาไปเก็บยังไม่เคยนะ เคยจะเอามาส่งเดียว ก็สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นแล้วกันนะครับ ได้เลยขอบคุณ ผู้ลากมากดีชื่อ quest นะ ไปดูซิว่าเขาไว้ทำอะไรนะครับ ให้ทำอะไรเอ่ย พูดคุยกับคัสเตอร์ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี่ ขออภัย อันนี้ครับ <laughs> ส่งของไปยังบัสเมียนะครับ โห ค่าชื่อเสียงวงตระกูลบวก10,000 เกราะชั้นยอด2นะครับ ปลอกคอ elite 2 ผมว่าไม่น่าจะยากนะ ทรัพยากรแล้วน่าจะพอมี แต่เดี๋ยวเราไป คุยกับ quest หลักดีกว่านะครับ คุยกับ castellan คนใหม่ ใช่คุณโรโดเมียหรือเปล่านะครับ นี่ไง มาคุยที่บ้านเซอร์มิโลกอตเก่า ก็จะเป็น castellan คนใหม่นะ มา เอ้า หอติด bug เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย คุยครับ ผู้เสียภาษีในอนาคตคนโปรดของฉัน ยินดีต้อนรับ ฉันสงสัยว่าเมื่อไหร่ คุณจะมาเยี่ยมบ้าน
He may look like an idiot and talk like an idiot,
ใหม่ของฉันสักทีโอเค ก็คือเป็นบ้าน ของเซอร์มิโลกอตนี่แหละครับ
but don't let that fool you.
ก็คือเขามาอยู่แทนเลย
He really is
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับบทบาทใหม่ของคุณโรโดเมีย
an idiot.
เป็นงานในฝันเลยล่ะ ฉันนึกภาพตัวเองกำลังเซ็นเอกสารและปิดผนึกกองโตและตัดสินใจที่สำคัญบางอย่างอย่างรวดเร็ว แต่ฉันยังไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้นะ ตำแหน่งงานนี้อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าความมีตัวตนและโชคช่วยที่ทำทุกอย่างดำเนินการไปอย่างราบรื่นนะครับ โอเคเขาตอบแบบชื่นชมเขาหน่อยนะ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลย แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย ทุกวันนี้ชีวิตครอบครัวของฉันทำให้ฉันตื่นเต้นมากขึ้น ในที่สุดฉันก็ได้เป็นพ่อคนแล้ว ยินดีด้วยครับ คุณโรโดเมีย ได้เป็นพ่อคนแล้ว ฉันตั้งชื่อลูกสาวว่าราโดชนา ราดอชนาเหรอ ราดอชนาใช่ไหมโอเค ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมภรรยาของฉันถึงหน้าแดงมากเมื่อได้ยินชื่อนี้ครั้งแรก ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นแบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับ castellan คนใหม่ด้วยนะครับ ฉันซ่อนความจริงที่ว่าลูกน้อยของคุณเรียกร้องมาก และมักจะส่งเสียงดังไม่ได้ อย่างไรก็ตามถ้ำใต้ดินก็เป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมเมื่อฉันต้องการความสงบและเงียบสงัด นอกจากนี้ฉันยังได้รับมรดกเป็นห้องเก็บไวน์ขนาดใหญ่ด้วยคุณรู้ไหม ใช่แล้ว ฉันมีบางอย่างมาให้คุณเป็นของขวัญ อะไรล่ะ มีช่างแกะสลักชราคนหนึ่งที่ไปอยู่ที่ออสโตยาหลังจากใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอย่างสงบสุข เขาได้ทิ้งโครงการสร้างเสาไม้ที่เขาออกแบบไว้ เพื่อเป็นเกียรติแก่หมู่บ้านของเรา เมื่อใดก็ตามที่เราพบท่อนไม้ที่เหมาะสม ที่จะแกะสลักรูปปั้นได้สำเร็จ ท่าเทียบเรือของเราก็พัง และไม้ชิ้นนั้นก็ถูกนำมาใช้ซ่อมแซมอยู่เสมอ ในที่สุดเสาไม้ก็ไม่เคยถูกสร้างขึ้น เสาต้นนี้คงไม่เหมาะกับเมืองเพสโตเวีย การตกปลาไม่ค่อยเป็นที่นิยมนักที่นี่ ใช่ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเมืองตกปลานะครับ คงจะดีไม่น้อยหากคุณปลูกมันไว้ในชุมชนของคุณเอง ขอบคุณสำหรับของขวัญนี้นะ ขอให้หายไวๆ โอเค ปลดล็อกแผนการเสาหลักนะครับ ได้อะไรล่ะ ปลดล็อกแผนการเสาหลัก อ๋อ นี่ไงลูกของเขา โอเคครับ ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะ แล้วก็ ขอให้คุณจงทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ซื่อสัตย์กับประชาชนของคุณนะครับ คุณโดโดเมีย โอเค เรียบร้อยครับ ได้มาทำความรู้จักกับคาสเตเลนคนใหม่นะ อันนี้ ในของเรามันมีอะไร error ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ งานบริการแล้วก็กระท่อมช่างก่อสร้างนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าใครสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่ครับ น้องครับ เฮ้ยเพื่อนถ้าเนี่ยมันมีสัญลักษณ์แบบนี้ได้รับความเสียหายเนี่ยมันคืออะไร มันไม่ใช่การไม่มีทรัพยากรหรือว่าไม่มีเครื่องมือนะครับ มันคือความเสียหายของสิ่งก่อสร้างของแต่ละการเปลี่ยนแปลงในฤดูนั้นๆนะครับ บางทีแบบอาจจะมี2อัน 3 อัน 4 อันแล้วแต่นะ ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ให้มาตรงส่วนของงานบริการ แล้วก็กระท่อมช่างก่อสร้างนะครับ คุณต้องมีคนงานด้วยนะ แล้วก็กดไปที่เนี่ยครับ รูปค้อนบวกๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบอกว่าตอนเนี้ยสิ่งก่อสร้างไหนบ้างที่ มีความเสียหายอยู่นะครับ ก็ให้เราเลือก จริงๆก็ซ่อมให้หมดนั่นแหละ ก็เลือกไปเลย แล้วก็ตัว F ซ่อมแซม กดใช่ จบครับ แค่นี้ เลือกให้ทุกอัน ให้มันขึ้นสถานะว่ากำลังซ่อมนะครับ เดี๋ยวช่างเขาจะไปทำการซ่อมแซมเอง ก็รอไปตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร เรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวเราไปส่ง quest นี้ให้กับตัวแทนกษัตริย์กัน
Blacksmith.
ช่างตีเหล็กช่างขาวสำหรับฉันมันก็เหมือนกันหมด ฉันตาบอดสี <laughs> ส่วนมากเนี่ยคำพูดของ NPC นะ มันจะเป็นการเหมือนเล่นมุกอะมุกตลกร้ายๆแล้วของเขาที่เขาแบบชอบพูดมา เฮฮาไปครับ เพลินๆ เฮ้ยมา ไปส่ง quest กัน ข้ามาแล้ว มาถึงแล้วครับ โคตรอุ้ย เด็กแฝดปะเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลย มาส่ง quest กันครับ คือเขาก็จะไม่ไปไหนครับ เขาจะนั่งรออยู่ที่โรงเตี๊ยมเนี่ย คนคนนี้ ตัวแทนกษัตริย์ อ่ะ มาแล้ว งานนี้เกินความสามารถของท่านหรือเปล่า ข้าจะมอบหมายให้ช่างตีเหล็กคนอื่นทำแทนดีไหม ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็น ข้าทำมาให้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยหูยชื่อเสียงบนตระกูล10,000น่าจะแตะ50,000 60,000แล้วมั้งเนี่ย 69,000เกือบ70,000แล้วครับ ภาษี 9,000 กว่า <laughs> เยอะจุง โอเค เรียบร้อยครับ ส่ง quest ให้ตัวแทนกษัตริย์ดูซิว่ามีอะไรอีกไหม
Oh, it's you again.
พระราชามีอายุเท่าไหร่ 38 ปีนะครับ ตอนนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อผมบ้าง พระราชาทรงพอพระทัยในความสำเร็จของท่านอ๋อโอเค พระราชาเริ่มรู้จักเราบ้างแล้วนะ อันนี้คือเมนูนะครับ เมนูที่จะขอชื่อหมู่บ้านนะ กับขอป้ายปะขอสัญลักษณ์ตาประจำบ้านนะครับ แล้วผมขอลองกดดูแล้วกันว่ามันใช้ได้หรือยัง ผมอยากขออนุญาตตั้งชื่อหมู่บ้านของผมอย่างเป็นทางการได้ไหม คุณล่ะกษัตริย์แทบไม่รู้จักโอเค แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ แล้วอันนี้ล่ะ ใช้ตราประจำบ้านได้ยัง ยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอ้ย จะต้องทำ quest ไปอีกถึงเมื่อไหร่ถึงจะได้เนี่ย
Take care.
quest ฤดูกาลนี้ก็จบไปแล้ว ไม่มีอะไรทำเพิ่มแล้วเหรอ อยากตั้งชื่อหมู่บ้านอยากมีตราสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านแล้วว่าตอนนี้ งั้นเดี๋ยวมารับ quest ที่กระดานแทนแล้วกัน มีอะไรให้ทำบ้าง ไง The Stone เอ๊ะ คุ้นๆ quest นี้เหมือนเพิ่งส่งไปเมื่อ EP ที่แล้วปะส่งกับเซอร์เดวานอะให้หาหินปูน โอเค มีปัญหาครับ หาได้อยู่แล้ว ง่ายๆ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ฉมวก4ตะกร้าหวาย ล่า badger quest มันก็จะคล้ายๆเดิมๆนะครับ ไม่ได้ ต่างอะไรมากจากฤดูกาลก่อนๆ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไป ทำ quest ล่า badger แล้วกัน เช็คก่อนว่า badger อยู่ตรงไหนบ้างนะ badger โซนนี้มีตรงไหนบ้างใน badger ให้ล่า โอ้โอ ไปไกลครับ ออกไปไกลเข้ามาในป่าเลย อ่ะ นี่ก็ได้ badger ตรงนี้มี
Giddy up.
200 กว่าเมตรครับ กับ300เท่าว่าเรียบร้อยครับ quest เรา เสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวไปส่งเซอร์เดวานกัน เมืองเพสโซเวียอยู่ไม่ไกลอยู่แค่นี้ครับ เวลานี้น่าจะยังไม่นอนนะ คิดว่า ถึงนอนก็ต้องปลุกให้ตื่น <laughs> มารับ quest ผมก่อน เนี่ยอย่างที่ผมบอกบรรยากาศในหน้าหนาวตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ไม่มืดมากครับ เพราะว่าหิมะปกคลุมพื้นปกคลุมต้นไม้เนี่ย ก็สีขาวโพลนไปหมด ดูแบบสบายตาดีครับ
It's freezing.
รู้สึกอากาศเย็นนี่ไงเซอร์เดวานยังไม่นอนจริงด้วย
Travelers told me that in the south, people
Onward!
ไม่ติดอะไร
ride on horses with two large.
น่าจะเดินไปลงเตรียมกันนะครับ เซอร์เดวานยังไปรอเขาด้วย ตอนนี้เนี่ยลูโดเมียขึ้นมาเป็น castellan แล้วนะครับ ก็น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วในเมืองนี้ รองลงมาก็จะเป็นเซอร์เดวานนะ สวัสดีครับ
Oh, it's you again. Good luck.
โอเค ส่งอีก
How can I help you? Have a nice day. Hello.
ส่งเลยรัวๆ
Take care. How do you do? Goodbye.
หมดครับ เรียบร้อย ครบทุก quest เกลี้ยง ตอนนี้ quest หลัก quest ย่อย quest ของตัวแทนกษัตริย์ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเช็คซิว่าเขามีอะไรให้เราทำเพิ่มเติมปะ
How can I help you?
ไม่มีแล้วครับ
Have a nice day.
เหมือนรอบปีครั้งหนึ่งเขาก็จะมาครั้งหนึ่งนะ ตัวแทนของกษัตริย์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวต้องรอฤดูกาลถัดไปครับว่าจะมาหรือเปล่า ต้องรอดู คุณหมอเซโรวิน ขอคุยด้วยหน่อยสิ โหเสียงโคตรเท่อะถึงเวลาตัดผมแล้ว เอ้ยตัดผมได้เหรอ อ่ะตัดผมสิ พร้อม ตัดผมก็คือการเปลี่ยนทรงผมใช่ไหม โอเค ยอมรับ ตัดผมใหม่ครับ ตัดผมไม่ยาวกว่าเดิม <laughs> ตัดยังไงวะ ตัดผมไม่ยาวกว่าเดิม โอเค ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปนอนกันครับ เวลากลางคืน มันก็รู้สึกแบบบรรยากาศเกมมันทำให้เราแบบ รู้สึกเย็นสบายแล้วแบบมีแสงตะเกียง มีแสงไฟจากเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนคบเพลิงไหม แล้วก็จากกองไฟอะไรพวกเนี้ยรู้สึกอบอุ่นดี อบอุ่น แล้วก็รู้สึกเย็นๆไปในตัวครับ เดี๋ยวผมไปเข้าทางนู้น เพราะบ้านผมอยู่ตรงนู้น นี่ครับทางเข้า แล้วก็ ตัดไปทางนู้นเลย โอเค มาแล้ว บ้านเรา นี่มานั่งกันอยู่นี่ อ๋อ นั่งกันอยู่นี่เอง นั่งได้ครับ เชิญเลย ข้าไม่ว่าอยู่แล้วนะ ถึงข้าจะเป็นเจ้าเมืองแต่ข้าก็เปิดรับทุกท่านนะครับ จอดมาไว้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับผม สำหรับ EP ที่ 22 นี้นะ ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันที่คราวหน้านะครับ มาดูซิว่า quest เราเนี่ยจะมีให้ทำอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้เนี่ยภารกิจเนื้อเรื่องหลักของเราก็หมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องรอฤดูกาลถัดไปนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้เราทำเพิ่มเติมไหม quest หลัก quest รอง quest เสริม quest ของตัวแทนกษัตริย์ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอดูครับว่า จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม งั้นเดี๋ยวมาติดตามกันคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ